สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวเกม Lokicraft ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ MU MAIL CHANNEL นะครับ ซึ่งก็ผมจะพามาดูสิ่งที่คุณนะครับ ก็ผมก็จะสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าทำได้ในเกม Lokicraft นะครับ ซึ่งนี่ครับดูรีเวอร์นะครับ หน้าตามันคล้ายๆกับท็อตใช่ไหมครับ แต่เวลาผมถือนะครับ อือหือ ที เอ็น ที เวลาผมถือ แต่เวลาผมวาง มันใหญ่มากเลยครับ แต่ที่ผมถือมันเล็กมาก แล้วเวลาผมถือนี่ มันกลับแบนนะครับ อืมแล้วดูปลา snowball <laughs> ดูมันดูมันออกจาก มันออกจากตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ เอือ <laughs> เอือ แล้วดูสิครับ มันเหมือนมันออกมาจากปากเลย แล้วท่านผู้ชมดูด้านหลังครับนี่ด้านหลังผม อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วเวลาเราปายาอยู่นะครับ มันออกมาจากปาก <laughs> มันออกมาจากปากครับท่านผู้ชม กลับมาเป็นอันเดิมก่อน ซึ่ง โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โหนึกว่าขึ้นมาบนไอ้นี่นะ โอ้ my gosh โอ้โห นี่ดอก อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เว้ย มันไม่หายไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูสิ ก็ยังปกติดี ลองถือตรงแขนสิ ก็ปกติดี แต่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันแหลก โอ้โห แล้วท่านผู้ชมดูนี่นะครับ มันคือบันไดที่ผมสร้างนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ เอ้ย ซึ่งมันติดขัดเยอะมากเลยนะครับ โอ้โหแล้วดูตรงนู้นดิ อืม นี่ ลองดูซิว่า นี่ครับ ลองดูซิว่า มันจะประกอบกันได้ไหมครับ สาม สอง หนึ่ง เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ไหนดูได้สิ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ซึ่งตรงนี้ก็ช่างมันนะครับ ซึ่งเวลาเราสร้าง ที เอ็น ที แบบนี้นะครับ นี่ คนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ใช่ไหมครับว่ามัน ว่ามันกระเด็นได้นะครับ แต่ไม่ใช่แค่ snowball อย่างเดียวนะครับ ดู potion นะครับ ปุ้ม ไม่นะครับ ก็กระเด็นได้เช่นกันนะครับ แถมกระเด็นสูงกว่าอีกด้วยนะครับ อ่าตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ทุบออกนะครับ ขนาด potion ยังทำได้ แล้วลอง item ซึ่ง item มันไม่สามารถทำได้ อืม โห ลอง item สิ เอา bedrock เพราะว่ามันทนได้ ปุ้ม วัดกลับหายนะครับ อันนี้คือ Lokicraft Logic นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมดูนะ นี่ครับ นี่เวลาเราจุด ที เอ็น ที นะครับ bedrock จะไม่สามารถทำลายได้ใช่ไหมครับ แต่เวลาเราวาง item นะครับ ลงไป ปุ๊บ แล้วจากนั้นเราก็วาง ที เอ็น ที แล้วก็จุด ที เอ็น ที นะครับ ดูนะท่านผู้ชมดูนะครับ ดูนะครับ ปุ้ม มันหายครับท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า กระบองเพชรก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะเอาทรายมานะครับ พอเอาทรายมาได้เลยนะครับ เราก็จะเอา ตะบองเพชรมานะครับ ตะบองเพชร นี่นะครับ ตะบองเพชรมันจะอยู่แถวๆนี้นะ ผมจำได้นะครับ นี่ ดูนะครับท่านผู้ชมดูนะ ขุดแล้วก็ วางตะบองเพชรนะครับ จากนั้นปล่อย bedrock เลยนะครับ เนี่ยมันหายครับ อือเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้โห ทุกคนรู้หรือไม่ว่า เราสามารถเอา bedrock นะไปอุดได้นะครับนี่ มันมันไม่อุด นี่ไงครับอุดได้แล้วครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นการหยุดการทำงานของ piston นั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาจะใช้งานนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ ก็ ทุบมันไปเลยนะครับ หรือถ้าจะหยุดนี่ ถ้าจะทุบอืม ยอดไปเลย สุดยอดไปเลย แล้วก็อันนี้ก็ผมทำไปแล้วนะครับ ซึ่ง นี่ครับมันก็ไม่สามารถปล่อยได้นะ เวลาเราใส่ลูกธนูนะครับ มันจะออกมาเป็นลูกดอกไปเลยนะครับ อ่าใส่ลูกธนูนะครับ มันจะยิงพร้อมกันนะครับ สามสองหนึ่ง เอ้า เอ้า โอ้ เป็นไงเนี่ย เฮ้ย อะไรกันครับท่านผู้ชม โอ้ my gosh วันนี้นะครับ มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับไม่เป็นอะไรนะครับ มันก็ตอนที่ผมทำการโจมตีแล้วมันมีเสียงนิดหน่อยมันไม่เป็นไรนะครับ นี่ ยิงธนูออกมาได้แล้วนะครับนี่เก็บได้ ผมเก็บได้ในระยะนี้นะครับ ส่วนผมก็จะมาลองดูซิว่าถ้าเราเอาตะบองเพชรน่ะ กับธนูมายิงดูซิว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ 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 โอเคเลยจากนั้นผมไปวางทรายนะครับ นี่แล้วก็จากนั้นก็ยิงนะครับ เฮ้ยไม่ได้สิมันไม่ได้ เก็บก่อนแล้วก็ เก็บใส่ไว้ในนี้เลยนะครับ แล้วผมก็จะยิงดูซิว่ามันจะเป็นไงสามสองหนึ่ง What และถ้าเราใช้รีเวอร์นะครับ คือแบบเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเราปา Potion of Strength เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ตัวแล้วเราเหยียบ นี่มีที่ป้องกันด้วย ซึ่ง อ่า แล้วก็ ถ้าเราปาใส่อันนี้นะครับ มันยังไม่ได้ผลนะครับ เอาละครับ อยู่ๆมันก็เล่นกลับมาหาตัวเองเฉยเลยนะครับ ซึ่ง แคคตัสน่าจะเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้ก็ว่าได้นะครับเพราะขนาด bedrock เป็นบล็อกที่ไม่สามารถทำลายได้ มัน อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยแค่ คือยิงแบบอืม มันเป็นไปได้ยังไง นะครับ เนี่ยแคคตัสไม่เป็นอะไรเลยนะครับอืม ซึ่งเราจะมาลองดูซิว่า ลูกกระสุนอันเนี้ยจะยิงไกลได้สักแค่ไหนกัน อ่า ลองดูสิสามสองหนึ่ง ปล่อย แค่นี้ครับท่านผู้ชม ไปไกลแค่นี้เอง อือแต่เวลาคนยิงมันไปไกลมากเลยนะครับ ซึ่งก็งงอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ไงนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมา อยู่ตรงนี้กันเลยนะครับ นี่ อันนี้คือบั๊กเหมือนกันครับดูนะครับ ดูนะครับ นี่ ผมกระโดดขึ้นบนนี้ได้ไงครับท่านผู้ชม นี่หยุดไว้ก่อนนะครับ หยุดไว้ก่อน แล้วก็กระโดดลงมา จากนั้นทำงานปุ๊บ อืม โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมก็อาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะครับ ก็คือวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ผมจะไม่ค่อยลงคลิปสักเท่าไหร่นะ เพราะมันเป็น ตอนที่ผมเรียนนะครับ อ่า ซึ่ง ค่อยเจอกันใหม่นะครับ ในวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ในวันเสาร์อาทิตย์นะผมก็จะมา ทำคลิปต่อเรื่อยๆนะครับ ก็คิดถึงกัน ใหม่นะครับ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับการถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย